สวัสดีครับวันนี้ ช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมพระของขวัญหลวงพ่อทวดนะครับวัดห้วยมงคลนะครับเนื้อผงว่านนี่ก็ดู ความสวยงามนะครับนอนกล่องเดิมนะครับ ด้านหลังก็จะมีพิมพ์ตาวัดด้วยนะครับแล้วก็ จะพิมพ์คำว่าไพโรจน์นะครับ ไพโรจน์นี่ก็คือพระครูไพโรจน์เจ้าอาวาสวัดนะครับ เป็นผู้สร้างรุ่นนี้นะครับ พระรุ่นนี้ก็สร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. 2553 นะครับ เป็น เนื้อผงว่านนะครับ แล้วก็เป็นพิมพ์พระรอด พิมพ์หลวงพ่อทวดนั่งขัดสมาธิบนบัวคว่ำบัวหงายนะครับ แล้วก็มา ชมความสวยของ องค์ด้านหน้านะครับ เป็นพระหลักสิบ พุทธคุณหลักล้านเลยทีเดียวนะครับพุทธคุณรุ่นนี้ก็รู้จักกันดีนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรี มีไว้บูชาแล้วท่านก็จะไม่ตายโหงนะครับ ผู้ขับขี่รถก็ควรจะมีติดไว้ที่หน้ารถหรือ เลี่ยมห้อยคอไว้นะครับจะได้เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัย ประสบการณ์รุ่นนี้เล่าเท่าไหร่ก็ไม่จบนะครับเข้าไปหาเซิร์ชดูนะครับ ประสบการณ์มากมายคนที่รอดชีวิตมาจากการแขวนหลวงปู่ทวดนี่มากมายทีเดียวเลยนะครับ ชมความสวยงามไปเรื่อยๆนะครับ ใครยังไม่มีไว้บูชาก็ทักมาได้ครับมีแบ่งบูชาอยู่นะครับข้างหลังก็เป็นพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับ มีจุด6จุด แล้วก็มีชื่อวัดห้วยมงคลครับ ไปชมความสวยงามของพระรุ่นนี้กันเลยนะครับ ครับสำหรับใครที่ยังไม่มี ไว้บูชานะครับ ก็ทักเข้ามาทางช่องได้นะครับ ก็มาตาม ช่องทาง ไลน์ก็ได้นะครับ แล้วก็หรือโทรมาก็ได้ครับ มีเบอร์ไลน์กับ เบอร์โทรไว้ที่ ภาพไตเติ้ลตอนขึ้นทางช่องนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมที่ชมคลิปนี้นะครับ คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ชอบก็กดไลค์กดติดตามกด แชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน แล้วคลิปหน้าก็จะหาพระ รุ่นใหม่ๆมาให้ชมอีกนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ